ได้ทุกรายละเอียดที่คุณต้องการ MOTOWOLF MDL ศูนย์สามสี่หนึ่ง ถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์ที่สะดุดตา ด้วยความทนทาน สบายและสามารถใช้ทัชสกรีนจอมือถือได้ สวัสดีค่ะ แนะนำถุงมือสำหรับนักบิดมอเตอร์ไซค์ทุกท่านค่ะ MOTOWOLF MDL ศูนย์สามสี่หนึ่ง ถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์ราคาเพียง ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์ MOTOWOLF MDL ศูนย์สามสี่หนึ่ง ทนทานและใส่สบาย วัสดุผ้าไมโครไฟเบอร์ หนังกลับ และหนังแกะแท้ มีคุณสมบัติเด่นดังนี้คือ น้ำหนักเบา ระบายอากาศได้ดี มีแถบหนังกลับกันลื่น สามารถใช้ทัชสกรีนจอมือถือได้ ขอย้ำเลยว่าสินค้าเรา ทนทานและเบา ทำจากไมโครไฟเบอร์และหนังแกะแท้ ระบายอากาศดี ด้วยวัสดุ อี วา Air Layer สามารถใช้ทัชสกรีนจอมือถือได้ มีแถบหนังกลับกันลื่น จับและบิดเร่งได้ มีชิ้นส่วนสำหรับดึงช่วยสวมใส่ มีขนาดให้เลือกตามตารางไซส์ มีหลายไซส์ค่ะคือ M L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล หลากหลายสีให้เลือกตามใจชอบ ดำ น้ำตาล ฟ้า มั่นใจในการรับประกันความพึงพอใจและความทนทานของสินค้าตลอดการใช้งานค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ